แล้วครับวันนี้จะนำเสนอแนวทางแก้ปัญหา กล่อง IPM ไม่มีสัญญาณนะครับเอาแล้วรีโมท IPM อยู่ไหนแล้วเนี่ย ก็
มี
ประมาณนี้ต้าถ่ายนี้ ขึ้นไว้มีสัญญาณต้า
เยอะเลย
อยู่ไหนเฮียเดี๋ยว
มีเลย
เฮียมาเฮีย
ที่ห้องกูมีเยอะแยะ
ที่นี่รู้สึกยังไม่เห็นนะ อะไรต้องหารีโมทให้เจอก่อนนะครับ
เอานี่ไปใช้
กดนี่ครับ ปุ่มเหลืองนี่ครับ info ครับ กล่อง IPM HD นี่นะครับ จะขึ้นประมาณนี้นะครับ ก็คือไม่มีสัญญาณนะครับ ประมาณนี้ ต้ามาดูต้า เอาดูด้านหลังนี่ต้าเอ้ย ครับพอมาดูแล้วก็นี่นะครับ จะมีปัญหานะครับ
ไหนเลยมองไม่เห็น
มันหักไง
แจ็คหักนะครับ
เออ
เอาต้องปอกนี่ มีไฟดูด
เอาไหมแจ็ค
จะมีไฟดูดจี๊ดมีเฮียผมมี
เออ
ทำไมมีมาเรียบร้อย เดี๋ยวช่างแมว เปิดกระเป๋าก่อน เอามาเดต้าเปิดกระเป๋าโดราเรมอนก่อนนะครับ
ปอดดูอะไรเดมอน
<laughs> มีทุกอย่างไงเฮ้ยไอ้นี่กระเป๋านี่มีทุกอย่างไง
ก็เล่นไป ก็เล่นไป กล้าเล่นเนาะ
เอาไอ้ต้าคัตเตอร์ไหนเนี่ย
คัตเตอร์ก็อยู่ในกล่องนั่นไง
ฮะ
อยู่ในกล่องนั่นไง
กล่องไหน
ก็อยู่ในกล่องนั่นแหละ
ไม่มี
ไม่รู้
เอ้า
อยู่กับน้าแมวไม่ใช่เหรอ
มีที่ไหนโลก มึงเช็คเครื่องมือยังไงเนี่ย ไม่เป็นไรเช็ค
มีเปล่ามีเปล่า
ไม่เป็นไรเฮียใช้ครีมตัดเอา
ไม่มีที่
ได้อยู่เฮีย
ในห้องกูมี
นี่เปิดกล่องอยู่นะครับมันจะดูดจี๊ดๆนะครับ ตามมาใกล้ๆดิ
ไปใกล้ๆไฟก็ดูดจี๊ดๆเลย
เห็นไหมเนี่ย จับเต็มๆยังไม่ดูดนะครับ
ตกใจ
ก็ใช้ครีมในการคัตเตอร์ เอาไปทิ้งไว้ไหนวะเนี่ย
ผมแนะนำให้ใช้คัตเตอร์ดีกว่านะ อย่าใช้ครีมนะถ้าไม่มือไอ้นี่
เกี่ยว
ถ้าไม่ถนัดเดี๋ยวตัดขาดหมดนะ
ต้า ว่าตาเนี่ย
อ้าวก็จริงๆอ่ะ
นี่มือโปรยแล้วตา
นั่นไงเฮียเข้ามาให้แล้ว
เอา
นี่ได้แล้วเฮีย
เสร็จแล้วครับ
อืม
เอามาแล้วเฮีย เฮียเข้ามาแล้วคัตเตอร์ จะมีดูดจี๊ดๆนะครับ ใส่แจ็คเข้าไปนะครับ ไม่ได้ต่อกาวก็มันจะดูดจี๊ดๆนะครับ ไอ้ดูดจากไอ้เครื่องที่เปิดแต่ละห้องไอ้เฮีย
อืม
มันพ่วงไปกันหมดไง
อืม
มันต่อสายกาวมันจะหายดูดจี๊ดๆ
ห้องนี้รู้สึกยังไม่มี ห้องช่องจีนห้องนี้
เดี๋ยวดูอีกทีฮะ
ไม่รู้
ไม่รู้ไอ้ IPM มันดูได้ยังเดี๋ยวเซิร์ชดูอีกที ประมาณนี้ ต่อ F-tie นะครับ F-tie ประมาณนี้นะครับ มายังต้า เอ้า ไม่มาอีกอ่ะ สายก็ต่อไหนอีกเนี่ย
อืม
แจ็คเดิมอยู่ไหนเนี่ย
แจ็คอะไร
ไม่ขึ้นสัญญาณอีก
ไม่ได้ทำอะไรเลย
เต้าเดิมอยู่ไหน แป๊บนึงดูตัวอื่นก่อน ดูจานดำกันนะครับ
อะไรไอ้อย่างนี้แสดงว่ามีจานดำใช่ไหม
จานดำมีสัญญาณนะครับ
เออ มึงก็ดูในช่องจีน
สีน้ำเงินนี่คือช่องจานดำนะครับ
อืม ฮัลโหล
ช่องก็ไม่มีสัญญาณสงสัยต้อง
ฮัลโหล
แก้ปัญหาอีกทีนะครับ
ว่าปลามีอะไร
ตัวนี้ ช่อง3ม
ยังกำลังทำอยู่
ี ช่อง3ของ C band มีสัญญาณนะครับ ตัวจานส้ม
ไม่รู้มึง นี่กำลังเปิ
ส้ม กด Z นะครับ
ดช่องไอ้จานส้มกับจานดำอยู่ อืม
ลองเลือกโหมด
อืม
A ดูนะครับผ่า00นะครับ04ตัวนะครับ จานส้มไม่มีสัญญาณนะครับ ดูช่อง ลาวเนี่ยมีไหม
อือเลย
ลาวมีสัญญาณนะ
97นู่น
สัญญาณมีอ่ะ เดี๋ยวต้องลองอัปเดตเวอร์ชันดูนะครับ ต้าถ่ายดีต้า
ก็ถ่ายดีอยู่เนี่ย
ไปที่ติดตั้งนะครับ 0 0 0 0 จัดการ เอ๊ะตัวนี้ความถี่เก่าเก่าแล้ววะเนี่ย on OTA ค้นหา OTA ดูนะครับ ดูสิ จำได้มัน1131นี่ความถี่เก่าหรือเปล่า น่าจะเป็นความถี่เก่าแน่เนี่ย
มันก็ตั้งใหม่สิเออชื่อกูจะรู้อ่ะ ตรงไหนที่มันเปลี่ยนแปลงใหม่แล้วมันยังไม่ได้ทำ
เครื่องนี้ไม่ค่อยได้เปิดหรือเปล่าเนี่ย
เออไม่ได้เปิดเลย
โอเค
น้อยมาก
เดี๋ยวไปดูอีกเครื่องดีกว่าเนี่ย
อืม
จำไม่ได้ ปิดภาพกันต้าดูความถี่กล่องกัน
อืม
นะครับ ช่างแมวก็ไปดูความถี่ OTA มาแล้วนะครับจำไม่ค่อยได้เหมือนกันช่าง ก็ต้อง ก็คงต้องใส่ค่าความถี่ใหม่นะครับ พอดีกล่องไม่ค่อยได้เปิดนะครับ เป็น
110
แป๊บนึง
38
ลองเลื่อนหาความถี่กันนะครับว่าเป็น111 11038นะครับ
ตะกี้มัน39
เนี่ย
เออเนี่ยตะกี้มัน
039นี่ก็น่าจะได้นะใกล้เคียง
ไม่รู้ดิ แล้วมึงปรับให้มัน38เหมือนข้างนอกไม่ได้ไง
ไม่ใช่มันมีอยู่แล้วไงจะได้ไม่ต้องกดใส่ไง ก็รอให้มันเข้าโหลด OTA นะครับ ดูซิมาไหมนะครับ ให้อัพซอฟต์แวร์เป็นเวอร์ชันใหม่กัน โอเคครับก็ต้องการอัพเวอร์ชันนะครับ ต้องการดาวน์โหลดนะครับกดเลื่อนเป็นใช่นะครับกดโอเคนะครับ ก็จะดาวน์โหลดประมาณนี้นะครับของ IPM นะครับ HD นะครับ ปัญหาคือกล่องไม่ค่อยได้เปิดนะครับ
อืม
ความถี่ Simulate ก็ประมาณ ตัวนี่เขาก็เป็น110 11 1ให้11038นะครับแนวเวอร์นะครับ Simulate 45,000นะครับ ค่าจริงเมื่อกี้เป็น11039ก็ใกล้เคียงกันก็น่าจะใช้ได้นะครับ ลองดูกันใช้ได้ไหม มาไหมอัพไหมเนี่ย ดูตรงตัวเลขได้อัพไหม รหัสเครื่องไม่สามารถชมติดต่อ จะลองดูก่อนมายัง เดี๋ยวต้องแอดเข้าไป สัญญาณมีนะครับ หรือว่า39ไม่ได้ เอ๊ะเมื่อกี้มันก็ค้นหานี่ ตั้ง0 0 0ค้นหาด้วยตัวเอง
ไม่กลับมาเหมือนเดิม
ขั้วเบอร์ ตัวนี้ไม่ได้ครับ ต้องเปลี่ยนเป็นอันนี้ได้มั้ง หยุดภาพก่อนได้ป่ะหยุดภาพก่อน เมื่อกี้อัพตรงนี้
ไปละ
มันจะอัพได้ป่ะหรือว่ามันต้องปิดทุกกล่อง ดีมันหลายกล่องนะครับเราลองอัพดูกัน อัพ A อยู่ถ้าประมาณนี้ถ่ายไว้พอแล้วหยุดไว้ไม่ต้องถ่ายเยอะ นี่ก็ได้ 75% แล้วนะครับ 76 รอเรื่อยๆนะครับ รออัปเดตซอฟต์แวร์ใหม่นะครับ เมื่อกี้ลองอัพแล้วก็ดูซิจะสำเร็จไหม ของไอ ตาดูนู่นชี้ไปตรงนู้นนะที่กล่อง กำลังตัวเลขกำลังวิ่ง โอเค ได้ 98 แล้ว เอาละพอประมาณต้า นู่นชี้ตรงนู้นนี่90แล้วนะ สัญญาก็ได้ที่90แล้วนะครับ อัปเดต OTA นะครับ หลายขั้นตอนกว่าจะ A กว่าจะ B กว่าจะ C นะฮะ A เสร็จแล้วB แล้วB วิ่งแล้วรอบนี้รอบเมื่อกี้ไม่ยอมวิ่ง โอเค เร็วแล้วถ้าถือไว้ นิ่งๆตานิ่งๆ
อยากนิ่งอยู่นิ่งไม่ได้เลย กล้องชัดอยู่
รอนะครับเครื่องก็จะดับไปนะครับ ก็จะบูตขึ้นมาใหม่อีกทีนะครับ ตาชี้ยิงไปนิดนึง บูตแล้ว ยิงที่ทีวี มาป่ะ รอแป๊บนึงนะครับ มาไหมเนี่ย <laughs> มาแล้วมาแล้วตาบูทแล้วนั่นชี้ ซูมที่นั่น บูทแล้วบูทแล้วครับ นู่นยิงที่นี่ที่หน้าจอ หน้าจอเลย ขึ้นมาบูทแล้วนะครับ มาแล้วนะครับนี่ IPM นะครับเวอร์ชั่นใหม่นะครับกล่องไม่ค่อยได้เปิดใช้นะครับอัปเดตแล้วต้า รอบนี้เร็วหน่อยนะมั้ง อัปเดตรอบที่2นะครับ <laughs> หลายรอบ ต้องรอสักพักนะครับพอดีกล่องไม่ได้ใช้นานนะครับ ต้องรอนิดนึงนะครับอัพซอฟต์แวร์ใหม่นะครับ เดี๋ยวกล่อง receiver จะตกรุ่นนะครับโอเคปุ๊บอีกแล้ว ครับผมอ้าวดับอีกแล้วต้า
ไม่ต้องบอกผมเห็นอยู่
กันนั่นแหละนู่นตรงนู้นหนึ่ง ซูมที่กล่องนี่ เอ้ยนี่ให้มีประโยชน์ให้มีประโยชน์ต้าชัดไหมน่ะไปใกล้ๆดิ
นี่ชัดแล้วไง นะ
ดูภาพหน้าจอนู่น รอภาพนิดนึงนะครับ จะดับรอบที่2แล้วนะครับ รอสัญญาณนิดนึงนะครับ รอเขาบูตเครื่องนิดนึง ว่าหยุดภาพก่อนเนี่ยมันตา
ฮะ
บูตแล้วนู่นยิงไปที่นู่นกล่องนู่น บูตรอบ2นะครับบูตแล้วนะครับ
ยัง
ภาพ เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวภาพขึ้นก่อน
นี่เอาทันอยู่ มือผมไวอยู่
นี่ มารอบ2แล้วนะครับ
รอบสามขึ้นโหลดอีก
เฮ้ย2ก็พอละมั้ง
เอาไม่เยอะเราดู
ไหนละช่อง ค้าง
นี่ไงมาแล้ว
มาไหมเนี่ย
ว้าว
อ๋อมาแล้วจ้ะ
มาแล้ว
ได้แล้ว ช่องสัญญาณเราก็มาแล้วนะครับตอนนี้ ลดเสียงก่อนเดี๋ยวจะโดนเสียงเพลง เดี๋ยวงานเข้าอีกนะครับ กด info นะครับปุ่มเหลืองนะครับดูสัญญาณนะครับ ดูสัญญาณก็ได้98
95
95นะครับ Quantity ไปดูช่องหนังนิดนึงนะครับ ดูช่องของจาน ส้มนะครับ ว่ามีภาพหรือยัง Asia Movie นี่กันแล้วกัน มีภาพ
ไม่มี
มีสัญญาณไหมเนี่ย กด info ดูซิ แนวฮอมีสัญญาณนะ ดูช่องอื่นซิ ถึงหัวจะเสีย ไม่แน่ใจนะครับ
เนี่ยมีสัญญาณ
โอเค
เยอะเลย
นี่ช่องหนังนะครับ การ์ตูนวะ
ผมก็จะว่าอยู่การ์ตูนเปล่า
นี่การ์ตูน
การ์ตูนอะไรเนี่ย
แนวเวอร์มีนะครับ แนวฮอ แนวฮอไม่มีสัญญาณ
ได้ยังอ่ะ
แนวเวอร์ได้หมดแล้วเฮีย
อืม
แนวฮอ
ดูได้ ไอ้ CVTV อ่ะ
อ๋อเดี๋ยวเฮียเดี๋ยวดูอีกทีCCTV ก็โอเคเอาช่างแมวขอจบ
อืม
ตัวนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยเช็คอีกที โอเคครับไอ้ช่างแมวขอจบแนวทางการไอ้ เช็คซ่อมกล่อง IPM HD นะครับในอาการก็คือรับสัญญาณได้ไม่ครบนะครับ ผมว่าจะมีเป็นประโยชน์แนวทางแก่ประชาชนทั่วไปและช่างมือเก่ามือใหม่ในการเช็คตรวจซ่อมนะครับ ขอบคุณครับ